ยูไนเต็ดหลังจากที่ชนะ 5 นัดติดต่อกันทำให้ทัพกิเลนผยอง จากที่เจอมรสุมฟอร์มสะดุดกระโดดขึ้นมารั้งอันดับที่ 4 มีโอกาสที่จะจบในกลุ่มหัวตารางคะแนน อะไรคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่ทำให้กิเลนกลับมาผยอง ไปเจาะลึกดูกันหน่อยในคลิปนี้ ปัจจัยแรกนักเตะเชื่อใน passion ของมาริโอ คนที่ควรได้เครดิตคนแรกก็คือโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ด้วยทรัพยากรนักเตะและนโยบายของสโมสรที่เปลี่ยนไปทำให้ตัวเขาต้องใช้พลังงานของตัวเองเอามากๆในการปลุกเร้าทีม ซึ่งด้วยความที่เป็นโค้ชไฟแรงแน่นอนว่ามันย่อมส่งผลต่อนักเตะด้วยสไตล์ที่เรียกว่า Mario Way ซึ่งนักเตะก็เข้าใจใน DNA ตรงจุดนี้เป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้ผลงานของมาริโอเริ่มเห็นผล แม้ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่อาจจะเจออุปสรรค แต่อย่างไรแล้วด้วย passion นี่เองที่ทำให้เขาผ่านจุดวิกฤตตรงนั้นมาได้ปัจจัยที่ 2 การกลับมาของวิลเลียนพ็อปและเอริกโจฮาน่าฟอร์ม peak ในเลกแรกเมืองทองไม่ต่อสัญญาวิลเลียนพ็อปดาวซัลโวของทีม ซึ่งหลายๆฝ่ายมองว่าเกมรุกพวกเขาอาจจะลดความอันตรายลง ซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ อีกทั้งแม้ว่าพวกเขาจะไปลองเสี่ยงกับการดึงเอริกโจฮาน่าปรากฏว่าก็เล่นไม่ค่อยเข้าระบบ แต่หลังจากพอได้พ็อปกลับมาในเลกที่ 2 ปรากฏว่าแผนเกมรุกของมาริโอก็มีตัวทีเด็ดหลากหลายมากขึ้น อีกทั้งพ็อปแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเลย ลงไป 9 นัดกดไป 5 ประตู อีกทั้งทำให้เอริกโจฮาน่าจาก zero กลายเป็นฮีโร่ทันที ระเบิดฟอร์มต่างจากเลกแรก 19 เกมเขายิงไป 9 ลูก กลายเป็นคู่ partner ที่อันตรายไปเลย ปัจจัยที่ 3 เกมเยือนผลงานดีกว่าเดิม ปัญหาของเมืองทองอีกอย่างก็คือการเล่นเกมเยือนที่เขามักทำคะแนนเสียเรี่ยราดเลกแรกพวกเขาเล่นเกมเยือนเยอะถึง 9 เกม แต่ชนะแค่เกมเดียว ต่างจากการเล่นในบ้านที่เล่นคนละทรงเลยแต่พอมาเลกที่ 2 เข้าปี 2023 มาริโอพยายามปรับแท็กติกเน้นมากขึ้น ทำให้ 5 นัดในการเล่นเกมเยือนแพ้แค่เกมเดียว ชนะไปถึง 4 เกม แสดงให้เห็นว่าเมืองทองของมาริโอมีบทเรียนเยอะมากๆ และเขานำสิ่งที่พลาดมาพัฒนาเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ได้รับการแก้ไขปัจจัยที่ 4 แข้งไทยผลัดกันสร้างผลงาน ในเมื่อไม่มีแข้งต่างชาติโปรไฟล์ดีค่าแรงแพงช่วยแบกทำให้นักเตะไทยต้องเร่งฟอร์มของตัวเองช่วยทีม นักเตะอย่างปฏิวัติคำไหม วีรเทพป้อมพันธ์ เอกนิษฐ์ปัญญา ปรเมศวร์อาจวิไล และอีกหลายๆคนต้องยกระดับฝีเท้าช่วยทีม ซึ่งพวกเขาก็เล่นได้ตามแท็กติกใน DNA ของโค้ชมาริโอ ไม่มีใครแบกใคร นั่นคือเรื่องที่ช่วยผลักดันให้ทัพเมืองทอง ขยับผลงานดีขึ้นมากเรื่อยๆใน 6-7 เกมหลัง และปัจจัยสุดท้าย ปัจจัยที่ 5 ทีมผู้บริหารให้โอกาสโค้ชมาริโอแสดงฝีมือ ปัจจัยเรื่องนี้คือเรื่องสำคัญ ใครจำกันได้ว่ามาริโอยื่นใบลาออกมา 2 รอบแล้ว แต่สุดท้ายโดนฝ่ายบริหารปฏิเสธ แสดงว่ายังเชื่อมั่นว่ามาริโอคือคนที่ใช่ของสโมสร เพียงแต่ต้องให้เวลาเขาทำงาน ครั้งล่าสุดแม้ว่าจะเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนว่ามาริโอยื่นลาออกจริงหรือไม่อย่างไร แต่อย่างไรก็ตามฝ่ายบริหารก็ปฏิเสธ บอกปัดมาตลอดว่าไม่เคยไล่มาริโอ สุดท้ายทุกอย่างจบด้วยดี รวมถึงการไปดึงมิลอสโจซิกเข้ามาเป็นมือขวาทำให้ที่ปรึกษาของมาริโอมีหลายแนวคิดมากขึ้น เป็นผลพวงส่งเมืองทองกลับมาฟอร์มดีในขณะนี้